สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่หลวงมาไกล ในฐานะของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ก็มีความรู้สึกที่ไม่สู้จะดีนักกับกรณีของเกิดปัญหาไทยเขมรขึ้นนะ ไทยกัมพูเชีย มีความรู้สึกว่าประเทศเราถูกลบหลู่ดูหมิ่นจากเขมร โดยเฉพาะทหารเขมร ในห้วงระยะเวลาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา หรือจะเอาให้มากกว่านั้นก็ตั้งแต่ประมาณต้นๆ ปี 67 ที่ผ่านมา ความพยายามของฝ่ายเขมรเนี่ยที่จะให้ประเทศไทยเราพูดคุยกันเรื่องของเกาะกูด ผลประโยชน์ของเกาะกูด เริ่มต้นขึ้นมา หลังจากที่นายทักษิณนี่แหละได้ไปปาฐกถานะครับ ในรายการของสื่อมวลชนรายการหนึ่ง พูดถึงเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ต่างๆ นานา 50-50 จนเป็นเหตุให้สังคมไทยเราตื่นตัวขึ้นมา ในขณะเดียวกันฝ่ายเขมรก็ตื่นตัวครับ ฝ่ายเขมรนี่ก็โอ้โห เอาเลยทีเนี้ย ประเด็นเรื่องเกาะกูดเนี่ยตีฟูกันครับ ปลุกระดมกันครับ ฝ่ายค้านของเขมรเองก็หนุนถึงขนาดที่ไปกดดันรัฐบาลของฮุนมาเน็ตเนี่ย บอกว่าไอ้เกาะกูดเนี่ยมันจะต้องเป็นของกัมพูชา ไม่ใช่ของไทย หลังจากที่ไทยเราเงียบไม่มีการตั้งคณะกรรมการเจรจาเรื่องอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย เป็นเหตุให้เขมรเนี่ยยกระดับการกดดันครับ ยกระดับการเคลื่อนไหวครับ มาปั่นป่วนกวนชายแดนประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ปราสาทตาเมียนธมนะครับ ตามข่าวที่เราเห็น นายพลเนี้ยวงนะ พลตรีเนี้ยวงของเขมรเนี่ยก็เริ่มเข้ามาวุ่นวายในบ้านเราเมืองเรานะ ปราสาทตาเมียนธม แรกเริ่มเดิมทีก็มาร้องเพลงชาติ มาร้องเพลงชาติถูกกองทัพไทยประท้วงห้าม ไม่พอใจ ขู่จะยิง พอขู่จะยิงเสร็จแล้วเนี่ย ทางไทยก็เฉยครับ เขมรก็ได้ใจครับ ย่ามใจครับ สร้างคอนเทนต์ สร้างเรื่องสร้างภาพด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ ไฟปริศนาครับ ไหม้ศาลาตรีมุขนะ ศาลามิตรภาพ ซึ่งสร้างไว้ตั้งแต่สมัยนู้น สมัยท่านอิสรพงษ์ หนุนภักดีนะครับ ไหม้ไป แต่พระพุทธรูปตามการข่าวแล้วเนี่ย บอกว่าเอาไปเก็บไว้ที่หน่วยที่ตั้งของทหารเขมรหน่วยหนึ่งแห่งหนึ่ง อยู่บริเวณใกล้ๆ นั่นแหละ ไม่ไกล อันเนี้ยนะครับ ฝ่ายไทยควรจะมีการพิสูจน์ทราบ ถ้าเกิดไปอยู่กับฝ่ายเขมรจริง การสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับการเรื่องเผาปราสาทตรีมุขควรจะปรากฏต่อสังคม แต่ก็ปล่อยเรื่องนี้ให้เงียบไป เงียบไปภายใต้การนำเสนอของโฆษกกองทัพบก บอกว่าเป็นไฟไหม้มาจากการเผาเทือกสวนไร่นาของพี่น้องประชาชนชาวเขมร ก็เหมือนกับจะปิดจบเอาดื้อๆด้านๆแบบนั้น แต่สังคมไทยก็ค้างคาใจนะครับ นอกจากนั้นก็มีคลิปภาพต่างๆ ปล่อยออกมา ไม่ว่าจะเป็นการตัดลวดหนามในบริเวณชายแดนไทย ซึ่งไม่ปรากฏชัดเจนว่าที่ใด ถ้าหากทางการไทยทหารไทยกระทำการล่วงล้ำอธิปไตยของเขมร ผมเชื่อมั่นว่าเขมรมันไม่นิ่งขนาดนี้แล้วครับ เขมรมันประท้วงแหกปากโวยวายไปแล้วครับ แต่มีการทำคลิปสั้นๆ มาตัดลวดหนามบางที่บางแห่ง ซึ่งไม่ชัดเจนว่าที่ใดที่หนึ่ง ไม่ระบุสถานที่ มองได้ว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์ของฝ่ายเขมร ที่จะปลุกระดมมวลชนคนคลั่งชาติฝ่ายเขมร เพื่อจะหวังผลทางการเมืองครับ เนื่องจากฝ่ายค้านของฝ่ายเขมรเนี่ยถล่มรัฐบาลฮุนมาเน็ตในกรณีของเกาะกูด ในกรณีนี้ ทีนี้จะทำยังไงให้คนเขมรเนี่ยหันกลับมานิยมในฝั่งรัฐบาลของตระกูลฮุน มันก็ต้องสร้างประเด็นแบบนี้ ฮุนมาเน็ตก็อาศัยเรื่องที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยฮุนเซนผู้เป็นพ่อ จำได้ไหมครับ ปี 54 ปลุกกระแสคลั่งชาติชาตินิยมนะ จนนำมาสู่สงคราม บาดเจ็บล้มตายกันทั้งสองฝั่งนะ สุดท้ายแล้วก็เข้ามาสู่การเลือกตั้ง ฝ่ายฮุนเซนก็ชนะ ฮุนมาเน็ตก็เหมือนกัน หลังจากที่พลาดพลั้งในเรื่องของกระแสมวลชนด้านเกาะกูด ก็หันมาเปิดประเด็น นักวิเคราะห์หลายคนเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่านายพลเมียวงเนี่ย ซึ่งเป็นตำแหน่งแค่พลตรีเนี่ย จะกล้าหาญชาญชัยมายุแหย่ประเทศไทยได้ขนาดนั้น แต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าหลังจากที่เนียวงได้ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย แม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สตรีหมายเลข 1 ของเขมรเนี่ย ถึงกับมอบเหรียญกล้าหาญให้กับเนียวง อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงกลเกมที่ฝ่ายเขมรเขาวางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว อันนี้ประเทศไทยเราจะต้องอดทนอดกลั้นอีกแค่ไหนกับการกระทำลบหลู่ดูหมิ่นจากทหารเขมร ปัจจุบันนี้นะครับก็มีการนำทหารมวลชน ไม่ว่าจะเป็นฤาษีชีปะขาว ขึ้นมาทำพิธีกรรมต่างๆ นานา ที่ปราสาทตาเมือนธม ทำเหมือนกับประเทศไทยไร้ซึ่งอธิปไตย อยากทำอะไรก็มา อยากจะทำอะไรก็ทำ ไอ้แบบนี้ไม่ดีไม่งามครับ มันใช้ไม่ได้แล้ว แต่ขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลไทยก็กลับนิ่งเฉยอีกครับ ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ กระทรวงต่างประเทศของประเทศไทยมีหรือไม่ครับ ถ้ามีแล้วทำงานหรือเปล่า ถ้าอยู่แล้วแบบไม่ทำงานทำการอะไร ลาออกไปเถอะ อยู่ไปก็เสียภาษีเปลืองภาษีของประชาชนคนไทยครับ มันควรที่จะประท้วงหรือหามาตรการอื่นๆ กดดัน เพื่อโต้ตอบฝ่ายเขมรครับ อย่างน้อยที่สุดแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผืนแผ่นดินนี้ไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ไปปล่อยปละละเลยให้ฝ่ายเขมรมาสร้างภาพ มาสร้างภาพ มาสร้างสัญลักษณ์ว่านี่เป็นดินแดนเขมรหรือไม่นะ ด้วยการที่ มวลชนต่างๆ เข้ามาในพื้นที่ตาเมือนธมได้อย่างเสรี ทั้งๆ ที่เราประกาศแล้วว่าสันปันน้ำนั้น ตาเมือนธมอยู่ในเขตประเทศไทย ลึกเข้ามาจากสันปันน้ำ 700-800 เมตร เป็นที่ชัดเจน เราทำไมไม่ประท้วง ทำไมไม่หามาตรการโต้ตอบ อย่างน้อยก็ปิดกั้นแนวชายแดนตรงนั้นไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้มวลชนคนเขมรขึ้นมากระทำการที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับ ไหนว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นที่เคารพสักการะของคนเขมร คนไทยก็มีครับ เพียงแต่ฝ่ายไทยนี่ห้ามครับ ไม่ให้ขึ้นไปทำกิจกรรมใดๆ เกรงว่าจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว เกรงว่าจะไปก่อปัญหานู่นนี่นั่น ในขณะที่ฝ่ายเขมรทำทุกอย่างที่เขมรวางแผนไว้ พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาในวันที่ 21 มีนาคม คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้หรือไม่ พวกเราก็ต้องมาจับตาดูว่า เดี๋ยวเราจะเสียอธิปไตยของประเทศชาติเราอีกหรือไม่อย่างไร จากการกระทำของฝ่ายเขมร และความอ่อนแอ ความไม่ชัดเจน ความไม่หนักแน่นของฝ่ายรัฐบาลประเทศไทย ถ้าเกิดเราไปทำอย่างนี้กับประเทศอื่น ผมเชื่อมั่นว่าถูกประท้วงอย่างรุนแรงแน่นอน ในขณะที่เรากลับเพิกเฉยครับ เพิกเฉย ฝ่ายรัฐบาลไม่มีแอคชั่นอะไรเลยนะ ในขณะที่ฮุนมาเน็ตเอง ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเขมรนี่ออกมาพูดเรื่องนี้ ทั้งเชิงปลุกระดม ทั้งเชิงให้ความมั่นใจ มีการกล่าวบางท่อนบางตอนนะครับ พร้อมที่จะใช้กำลังอาวุธ หรือวิธีการใดๆ ก็ตาม เพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศเขมร ในขณะที่ประเทศเราเงียบเป็นผีเป่าสากนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนให้เห็นในอนาคตว่าเราอาจจะเพลี่ยงพล้ำ เราอาจจะเพลี่ยงพล้ำเสียปราสาทตาเมือนธมให้เขมรก็อาจจะเป็นไปได้ พี่น้องประชาชนคนไทยคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์เข้ามา ลองแสดงความคิดความเห็นเข้ามานะครับ พี่หลวงมาไกลก็เป็นเพียงสื่อเล็กๆ ช่องหนึ่ง ที่อยากจะนำปัญหาเหล่านี้มาสะท้อนให้พวกเราได้คิด และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารนะครับ ที่หวังจะชื่นชมได้ก็มีเพียงกองทัพภาคที่ 2 ที่ออกมาซ้อมรบ ที่ออกมาแอคชั่น ที่ออกมาแสดงความพร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทย แต่อย่างว่าแหละครับ ลำพังทหารจะขับเคลื่อนจะทำอะไรเนี่ย เพียงลำพังฝ่ายทหารก็คงไม่ได้ มันจะต้องเป็นทั้งระดับรัฐบาลที่จะมาเกื้อหนุนนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้คิด ท่านมีความคิดความเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน หวังว่าประเทศไทยจะไม่เสียดินแดนใดๆ ให้กับต่างชาติอีกแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟัง สนับสนุนรายการด้วย QR Code โดเนทบัญชีของไทยพาณิชย์ ให้ช่องนี้มีพลังในการขับเคลื่อนสร้างผลงานต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งสีดำ รับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของช่องพี่หลวงมาไกลครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ